ชาตินี้ที่รัก เราคงรักกันไม่ได้ เพราะว่าหัวใจ ของเธอนั้นมีเจ้า ของ ฉันต้องสะอื้น แต่แล้วก็น้ำตานองไม่อาจจะเรียกจะร้องให้เธอนั้นมาเคียงไกล หัวใจของน้อง ร่ำร้องหาเธอเช้าค่ำ ถ้าจะรักกันน้ำตาไม่มีจะไหล หากคิดลืมพี่แต่แล้วก็สุดหักใจ สุดจะหักห้ามใจไม่ไหว เพราะว่าหัวใจ ฉันเป็นทาสเธอ ฉันรักเธอยิ่งกว่าใครใคร เธอจะรู้หรือไม่ ว่าใจฉันมันเสมอ ถึงจะมีชายอื่นที่ดีกว่าเธอยังมั่นต่อเธอเสมอ เพราะฉันรักเธอยิ่งนัก ชาตินี้ที่รัก เราคงรักกันไม่ได้ แม้นว่าหัวใจ ของเรารักกันยิ่งนัก เพราะเธอมีคู่ อยู่แล้วเธออย่ามารัก แม้นหากชาติหน้ามีรักขอเป็นคนรักคนแรกของเธอ ฉันรักเธอยิ่งกว่าใครใคร เธอจะรู้หรือไม่ ว่าใจฉันมันเสมอ ถึงจะมีชายอื่นที่ดีกว่าเธอยังมั่นต่อเธอเสมอ เพราะฉันรักเธอยิ่งนัก ชาตินี้ที่รัก เราคงรักกันไม่ได้ แม้นว่าหัวใจ ของเรารักกันยิ่งนัก เพราะเธอมีคู่ อยู่แล้วเธออย่ามารัก แม้นหากชาติหน้ามีรักขอเป็นคนรักคนแรกของเธอ